สวัสดีครับ เราขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทย ทุกนายทุกเหล่า ขอร้องเพลงชาติไทยอย่างเป็นพลังที่อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ด้วยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไม่ให้ประเทศไหนมาย่ำยีมารุกราน เป็นกำลังใจให้นะครับ คนทั่วประเทศ ส่งกำลังใจให้ทหารไทย ไทยนี้รักสงบ แต่ที่รบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยไชโย ไทยแลนด์สู้ตาย บดขยี้ให้เกลี้ยง อย่าให้เหลือ ไอ้พวกผู้นำเขมรทุกราย เด็ดหัวมันออกมา เอามาประณาม เอามาจัดการให้ถึงที่สุด เพราะนี่คือประเทศไทย ไม่ให้ใครมารุกราน เกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นไทยยังคงอยู่